รถคันของอันแมคโครคันนั้น
อยู่ในกุดแห่นี่
อยู่บ้านเฮานี่ล่ะอยู่บ้านเฮาที่มันจมมือ
โอ้
200
200ด้วยกันเอามันก็ไม่ตรงกันครับเนี่ย
ก็เลยโอ้โหขนคิงลุกวูบเลย ต่อมาก็เลยไปเอิ้นแล้วมาคุยให้เราฟัง เหมือนเด้นี่คือไปที่มาของ มัก00
กับ20
นั่นแหละ
ครับผม
นั่นแหละคือตรงนี้ อันนี้สัมผัสเราแล้วนางเย็น
โอ้
อันนี้แล้วนางเย็น
แต่ละคนไหนคนไหน
นั่นพูดเลย หันมาคุณนางอยู่กับผู้หญิงคนนั้นนั่นแล้วกลุ่มอยู่
โอ้ครับครับครับ
นั่นผู้ใหญ่บ้านมันเขาเรียก
ครับครับผมครับ
ถามว่าพระอาจารย์บอกสีมันเป็นยังไงถามเราเบิ่ง
ครับครับขอบคุณพระอาจารย์
ลองถามเบิ่งแต่อาจารย์ที่มัก00เพราะว่าอย่าง
ครับ
คือที่บอกคนละ
ครับผม
เมื่อนั้นที่เขามาเนี่ย กันแล้วกันอีกเนี่ยที่ยาเขามาเอาขอขมาศิลาเนี่ย
ครับผม
โอ้ยสูงไปอีกพอสูงจน กัดจนดิ้นเลือดออกไปคือกันไว้กันใจจะมาโต้ตอบกับเจ้าอีกนะ
ผมมหัศจรรย์หมองที่ว่าถอดแบตออกไฟออกหมดแล้วบาดนี้แมคโครลงแล้วไฟเปิดเล่นมาครับ
ไฟเปิดแบตเนี้ยก็ออก
โอ้ครับ
แบตเตอรี่เอาออกแล้วเนี่ย
แบตเตอรี่ออกแล้วไฟบ่มีไฟแล้ว
สัมผัสเราถามด้วยตัว
ครับ
จมลงแล้วก็ไฟ
ว่าพระอาจารย์บ่อยฟังว่า รถแมคโครบ้านเจ้ามันเป็นสี่ ยืนยันความจริงเจ้า
ครับผม
แอดมินเจ้าก็ได้หลาย
ครับ
แนวใดแนวใดสิได้แอดมิน
เออครับพระอาจารย์เว้าแล้วก็แล้วนะครับผมคือถือว่าสุดยอดแล้ว
สัมภาษณ์เป็นความแน่ชัดเนาะ
มัน สองอย่างคนเดียวพูดสู้คนสองคนพูดไม่ได้
อืมครับผม
อาจารย์เป็นคนสื่อศาสนา
ครับเออครับผมครับ
ขวดนะ5 ขวด ยุถังนั่นเขาเอาไปแช่ไว้แล้วล่ะมันเย็นแล้วล่ะป่านนี้
นามสกุลสร้างได้ยังนี่พ่อเพิ่นกาฬสินธุ์
แมคโครว่าเอาแบตเตอรี่ออกแต่ว่ามันสตาร์ทเองมันแม่นดีบ่
แม่นอีหลีนะครับ
บ่ครับ โอ้
อันแมคโครตอนนั้นอยู่ไสครับอยู่ในบ่อบ่อยู่
อยู่ในบ่อ
โอ้อยู่ในตรงขุดน่ะติ
ครับ
มาสาเหตุที่ถอดแบตออกนี่ถอดเป็นหยังคือได้ถอดออกผู้ใหญ่
จมน้ำมันเข้าครับไฟมันช็อต
โอ้ ครับรถ
ไฟมันล้วนไปเบิด
มาก็เลยถอด
แบตออกบาดนี้ถอดออกแล้วประมาณตี 2นะครับ
ครับ
ตี 2ครับ ตอนนี้ก็คนก็ขึ้นมาสร้างกับเมื่อนะครับ
ครับ
ตอนนี้ไฟมันเลยโฮงขึ้นอยู่ในรถครับ
ครับ
โฮงขึ้นแล้วก็ โฮงขึ้นแล้วก็ถ้าในโดนคือมีคนบิดกุญแจนะครับ
ครับ
คือเราแมคโครมันก็สตาร์ทขึ้นเองเลย
อืมครับ
บ่มีแบตเตอรี่
บ่มีแบตเตอรี่
สตาร์ทขึ้นเองเลย
ครับ บาดนี้ก็เลย ไปขออ่อนย่อนนี่เพิ่นหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
แมคโครก็เลยดับลง
ครับ
โอ้
ก็เท่านั้น
ครับ
ครับผม สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่อีหยังก็เป็นไปได้
แมคโครอยู่สองคันจมลงพร้อมกันในมือเดียวกันครับ
ครับ
แมคโครสองคันในมือเดียวจมพร้อมกัน
คันหนึ่งอยู่กุดแฮคันหนึ่งอยู่คอนเลียบ
ครับ
อยู่ซ้ายหือหลวงคือกันครับมันสิจมลงมือเดียวกันนะ
มือเดียวกันครับผม
จะว่าเป็นต
อันนี้คือผู้ใหญ่บ้านบ้านคอนเลียบ
ครับ
บ้านคอนเลียบของผมยืนยันครับ
พอผู้ใหญ่บ้าน
เพราะว่าแมคโครนี่คือเอามาสร้างศาลากลางน้ำนะครับผม
อันนี้สร้างศาลากลางน้ำอันนั้น
ครับ
ท่อส่งน้ำ
ครับผม
โครงการ36 ล้านครับ
ครับ โอ้อัศจรรย์เนาะปาฏิหาริย์ได้นี่ รถไฟบ่มีบ้านสตาร์ทขึ้นเองบึ้มได้นี่
ครับตอนนี้แมคโครก็สร้างกับมาต่อตรงเฮ็ดหยังเอาแบตมาใส่
เออ
เอาแบตมาเอาไปชาร์จเราด้วยแบตนะครับ
เออ
แต่ว่ามันติดแดงเร็ว มันติดแดงเร็ว
เออครับบัตรทะเบียนหยังมันให้ถามทะเบียนแมคโครนี่
ทะเบียนมันสิ
ครับ
ทะเบียนมัน1745ครับ
ทะเบียน 1745
1745
หมายเลขเครื่องมันสี่
ทะเบียน1745ครับพี่น้อง
253ครับหมายเลขเครื่อง
253หมายเลขเครื่อง
253
รุ่นรถมัน
ทะเบียน745
PC 200ครับ
PC 200
200
PC ครับ
PC 200
อ๋อ
ครับ
ของโกเบ
โอ้ของโกเบ PC 200หมายเลขเครื่อง
อันนั้นของโทมัสสุครับหมายเลขเครื่อง
453
225
253
253แต่ว่าป้ายทะเบียนนี่เป็น154แม่นบ่ครับผมเอาถึง
754
โอ้1754ครับเอา
โอ้ปาฏิหาริย์เรื่องแปลกๆหรือว่าอัศจรรย์แบบนี้โอ้ยมัก
หลายรบกวน
ผมเรื่องเล่าแบบนี้โอ้ยผมมักขนาดครับผมเอ้าสิบ่อันสิบ่ออกอันนี้บ่ยี่ห้อนี่บ่อัน PT 200นี่บ่
ออกก็
เฮ็ดจังได๋สิซื้อได้ มันเต็มหมดฮอด00ได้เด่นนี่
รถเพราะว่าเอาไปเฮ็ดงานอยู่หั่นนะครับ
ครับ
เจ้าที่เพิ่นก็
จมอยู่เมื่อนั้นนะแต่ว่าคือขึ้นในไว้แท้ผมก็ได้ว่าอยู่
ครับเออเอาขอบคุณผู้ท่านผู้ใหญ่หลายๆครับผมผู้ใหญ่บ้านบ้านคอนเรียกครับผมครับสวัสดีครับพี่น้องครับมีเรื่องเล่าที่
บัดนี้มีรถก็เอารถ
ครับ
10 ล้อแล้วก็ถอยดินลงไปเพราะว่าน้ำมันท่วมก็สูบน้ำออกนะครับ
ครับ
ครับมันก็ขึ้น
โอ้ครับครับโอ้ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์อัศจรรย์
ใส่แบตขึ้นมาใส่แล้ว
ผมอัน
ก็ถอดกองไฟออกทั้ง
อันมันมีไฟสตาร์ทเองน่ะคือมีคนบิดนี่แหละผมไฟเปิดนี่แหละ
วันนี้โทรขึ้นไปหาสร้างมันเป็นไปบ่ได้แบตผมถอดออกมาแล้วว่าซั่น
เออ
ไม่สูนนะครับ
เออครับผม
ฟังนู่นนี่เรื่องเสียงโทรศัพท์เครื่องติดว่ามันเป็นไปได้ยังไงเขาว่า
เออครับ
แต่ว่ามันเป็นไปแล้ว รถสองคันนี่จม
แมคโครที่มาเฮ็ดศาลากลางน้ำของวัดกุดแฮเนี่ยนะครับที่อยู่คลองหลวงนะครับ ที่หน้าศาลปู่พิบูลนะครับ ผมที่อยู่คลองน้ำนั่นแหละครับผมพูดถึงว่าตรงนี้แมคโครลงไปทำงานตรงนั้น แล้วก็คือไปจกดินจกหยังอยู่หันนะครับ ผมอยู่คลองน้ำล่ะก็คือคลองตรงนี้ก็คือสูบไปแห้งแล้ว ครับอันนี้เอาแมคโครลงไปทำงานจกครับผม
พ่อผู้ใหญ่เพิ่นให้
นี่แหละคือเรื่องเล่าครับผมพี่น้องครับนี่ได้สิ่งดีๆ หรือว่า
แต่ว่าแบตบ่มี
เรื่องเล่าปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ครับผมครับขอบคุณมากที่รับชมครับสวัสดีครับ
สร้างมาเบิ่ง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง